มาถึงช่วงช็อปธุรกิจนะครับในครั้งที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับแล้วก็รู้จักกับบริษัท ibscbroker จำกัดกันไปแล้วนะครับหลายคนให้ความสนใจและอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าเราจะพาตัวแทนและสมาชิกนะครับมาบอกเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับจะเป็นแนวทางในการทำธุรกิจหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองให้กับคุณผู้ชมได้นะครับได้เลือกชมได้เลือกช็อปแล้วก็เลือกรวยกันนะครับคุยกันเลยนะครับกับกรรมการผู้จัดการครับบริษัท ibscbroker จำกัดนะครับคุณบุญชูเตชะสุรินทร์ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พาสมาชิกมาด้วยนะฮะสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ชื่อชยุทธนามสกุลเจริญทวีภากูลครับ
ครับ ครับเป็นสมาชิกนี่กี่ปีแล้วฮะ
เข้าปีที่6แล้วครับ
ปีที่6แล้ว
ครับ
คิดยังไงตัดสินใจยังไงครับถึงมาเป็นสมาชิกของ IBSC ครับ
ก็เริ่มต้นก็คือต้องการซื้อประกันภัยในราคาทุนนะครับก็คือต้องการประหยัดแล้วก็หาโบรกเกอร์นะครับซึ่ง
ครับ
IBSC นี่ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับก็คือสมัครแล้วเราก็ได้รับส่วนลดนะครับ
ครับ
เป็นนำส่วนลดตรงนี้ไปทำค่าใช้จ่ายอย่างอื่นได้
ครับสมมติเราซื้อประกันภัยรถยนต์
ครับ
ก็ต้องต่อทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะคือซื้อประกันภัยรถยนต์ในนามของสมาชิกที่สมัครไปแล้ว200เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้ส่วนลดทุกปีทุกปี
ใช่ครับ
ส่วนลดมันมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าต่อคันก็อยู่ตกประมาณอยู่2,000 ถึง 3,000 บาท
ครับ
นะครับแล้วจริงๆเนี่ยมันไป โยงถึงในเรื่องของการซื้อประกันภัยให้เหมาะกับรถคันนั้นด้วย
ครับ
นะครับสมมุติว่าเคยซื้อประกันภัยอยู่เบี้ย20,000แต่อาจจะเป็นบริษัทประกันภัยที่ไม่เหมาะสมกับรถคันนั้น
ครับ
นะครับเราก็อาจจะเลือกบริษัทประกันภัยให้อาจจะเหลือเบี้ยประมาณ17,000 แต่ถึงเวลาสมาชิกจ่ายจริงอาจจะประมาณ14,000 15,000นะครับประมาณนี้
ครับ อ๋อ นะครับ ทีนี้เนี่ยในการทำเป็นธุรกิจนะครับก็คือ6ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงฮะรายได้
รายได้ดีครับ ก็สามารถสร้างงานประจำได้
ครับ ครับ
นะครับก็เริ่มจากหลักร้อยครับแล้วก็สะสมมาจนปัจจุบันเป็นหลักแสน
จำได้ไหมฮะเดือนแรกที่เข้ามาทำเนี่ยนะฮะรายได้เท่าไหร่
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้อะครับ
ตอนนี้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทแล้ว
เป็นแสน
ผ่านไป6ปีนี่นะฮะ
ครับ
เราทำยังไงถึงได้รายได้ขนาดนั้นครับ
คือธุรกิจ IBSC เป็นธุรกิจที่สะสมความสำเร็จ
ครับ
คือถ้าหลายคนมองว่าหลักร้อยเนี่ยแล้วเลิกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าคนทำงานประจำมีงานประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนที่เริ่มต้นเข้ามาเนี่ยก็คือซื้อใช้นะครับเมื่อซื้อใช้เรามีรายได้นะครับเราก็บอกต่อ
ครับ ครับ
นะครับบอกต่อเนี่ยถ้ากฎของเครือข่ายเนี่ยถ้าเราบอกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยหลายปีเข้านะครับคือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าเราไม่ล้มเลิกนะครับเราทำต่อเนื่องเนี่ยผมเชื่อว่าด้วย product ของ ตัวประกันภัยเนี่ยต้องซื้อแล้วประหยัดนะครับแล้วก็บอกต่อเนื่องเนี่ยนะครับแล้วก็เราต้องมีความรู้ในส่วนของประกันภัยนะครับแล้วก็อดทนรอแต่ความสำเร็จนะครับหลักร้อยก็จะเป็นหลักหมื่น
ครับ ครับ ครับ
หลายหมื่นแล้วก็เป็นหลักแสน
จนปัจจุบันนี้ก็หลักแสนแล้วนะครับ
ครับ
ผมว่าได้หลายต่อทีเดียวนะ
ครับ
อันดับแรกก็คือว่าได้ส่วนลดนะครับของเบี้ยประกันนะครับแล้วก็ถ้าทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับสามารถที่จะหาผู้ที่มาซื้อประกันหรือว่ามาสมัครสมาชิกต่อก็จะมีรายได้เพิ่มเติมจากตรงนั้นนะครับ
ครับ
ยากไหมครับการไปหาสมาชิกครับ
ก็ไม่ยากครับคือจริงๆสมาชิกเนี่ยเราหาจากคนใกล้ตัวก่อน
ครับ
นะครับเราอย่าไปมองคนที่ไกลออกไปคนใกล้ตัวคือใครก็คือเพื่อน
อืม
คนที่เรารักนะครับเราอยากจะเอาสิ่งดีๆเอาส่วนลดไปฝากเขา
ครับ
นะครับซึ่งประกันภัยเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ทุกคนพอเอ่ยปากปุ๊บเนี่ยโอเคนะครับเขาต้องซื้อต้องทำต้องใช้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับในเมื่อเราเอาตรงนี้ไปให้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ตอบรับ 100% นะครับดังนั้น
อืม
เมื่อเราบอกคนใกล้ตัวเนี่ยเราก็จะมีความรู้มีความชำนาญเราก็สามารถจะไปคุยกับคนที่เราไม่รู้จัก
ครับ ครับ
นะครับก็คือในส่วนของถ้าใครที่มีหน้าร้านนะครับหรือว่าทำเป็นระบบที่เป็นระบบออนไลน์นะครับก็จะทำให้ตลาดตรงนี้ก็จะกว้างขึ้นโตขึ้น
ครับ ครับพี่บุญชูขยายความนิดหนึ่งนะครับผมสนใจเรื่องที่บอกว่าเราสามารถที่จะเลือกประกันบริษัทประกันนะครับให้เหมาะกับลูกค้าได้
ครับ
เราใช้หลักการยังไงครับ
ก็คือจริงๆเนี่ยของโบรกเกอร์เรามีบริษัทประกันภัยเข้าร่วมอยู่เนี่ยปัจจุบันคือ25บริษัทประกันภัย
ครับ
นะครับซึ่งแต่ละบริษัทประกันภัยก็จะชอบรถในแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันด้วยสถิติของแต่ละบริษัทที่ต่างกันนะครับบางรุ่นอาจจะบอกว่ารถรุ่นนี้เขากำไรอยู่เพราะนั้นเบี้ยก็จะถูกลง
อืม ครับ
แต่บางรุ่นบอกว่ารถรุ่นนี้รุ่นเดียวกันแต่พอเปลี่ยนบริษัทนี่เขาบอกว่าสถิติของบริษัทเขาไม่ดีสำหรับรถรุ่นนี้เบี้ยก็จะแพง
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นถ้าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเกิดไปซื้อผิดกลุ่ม
ครับ
ไปซื้อในกลุ่มบริษัทที่เขาบอกว่าไอ้รถรุ่นนี้ไม่เอาเบี้ยแพง
ครับ
คุณก็จะได้ซื้อเบี้ยที่แพงไป นะครับ
ทั้งที่เป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะฮะ
ก็ ครับผม
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในสถิติของบริษัทประกันภัยแต่ละบริษัท
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยของเราก็มีหน้าที่ว่าเอ้ยรถรุ่นนี้จริงๆควรอยู่บริษัทไหนถึงจะเหมาะสม
ครับ อืม
นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อตรงกลุ่ม แค่นั้นเอง
อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของผมด้วยนะคือในวงการประกันภัยเขาเป็นอย่างนี้แต่ละบริษัทก็จะมีความแตกต่างของเบี้ยประกันนะครับของรถแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันออกไป
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าเราก็จะเลือกไอ้ที่ถูกที่สุดให้กับลูกค้า
ก็จริงๆต้องเลือกต้องบอกว่าเลือกที่เหมาะสม
ใช่ไหม ครับ
ไม่ใช่ถูกที่สุดนะครับ
เหมาะสมยังไงฮะ
ก็คือหนึ่งเลยถ้าเน้นถูกอย่างเดียวคุณอาจจะโดนเรื่องบริการไม่ดี
ครับ
นะครับของเราเนี่ยต้องเลือกบริการที่ดีด้วยแล้วเป็นราคาที่เหมาะสม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลุ่มบริษัทประกันที่อยู่ในเกรดเดียวกันทั้งหมดเราก็ดูว่าโอเคลูกค้าต้องการกลุ่มบริษัทประกันเกรด A อย่างนี้เพราะนั้นอยู่บริษัทไหนถึงจะได้เบี้ยที่ถูกที่สุด
ครับ อืม
นะครับ
ย้อนกลับมาถามนิดนึงตอนนี้มีสมาชิกนะครับของ IBSC ทั้งหมดนี่กี่คนครับ
ปัจจุบันมีอยู่ 20,000 กว่าคนทั่วประเทศ นะครับกระจายตัวอยู่ทุกจังหวัด
อืม หมายถึงว่า20,000กว่าคนเนี่ยก็คือ20,000กว่าคนที่ไปหาลูกค้าต่อไปหาสมาชิกต่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหนะครับเหนื่อยไหมฮะกับการบอกว่าทำงานประจำด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนเป็นสมาชิกนะครับของ
ครับ
IBSC ด้วยเหนื่อยไหมฮะ
คือช่วงแรกเนี่ยก็เหนื่อยครับแต่ว่าพอเราทำไปสักพักเนี่ยความสำเร็จจะสะสมเราจะเหนื่อยน้อยลงนะครับแล้วก็มันเป็นธุรกิจที่บอกต่อนะครับเริ่มจาก1มาเป็น2เป็น 4แล้วก็เป็นร้อยหลักร้อยหลายร้อย
ครับ ครับ ครับ
นะครับมันก็จะทวีขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นถ้าใครที่จะเริ่มธุรกิจช่วงแรกเนี่ยขอให้อดทนนะครับเพราะว่าประกันภัยเป็นธุรกิจปีต่อปีนะครับเมื่อปีต่อไปเนี่ยจะมีการต่ออายุใช่ไหมครับฉะนั้น1ปีเนี่ยมันจะเริ่มเห็นภาพเห็นรายได้นะครับฉะนั้นยิ่งหลายๆปีเนี่ยมันก็จะมีลูกค้าทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าต่ออายุนะครับฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายๆ เอื้ออำนวยในเรื่องของผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเรื่องของนโยบายรัฐบาลหรือว่าในเรื่องของ
ครับ นโยบายนี่คือนโยบายรถคันแรก
รถคันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมฮะคือรถทุกคันนี่ต้องมีประกันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ ครับแล้ว
ฉะนั้น
รูปแบบของการไปหาสมาชิกนะฮะของเราเนี่ยนะครับเราไปหายังไงไปถึงบ้าน
ครับ
ลงเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่ายังไงครับ
มีหลายช่องทางนะครับถ้าคนที่เริ่มใหม่ๆก็คือก็แนะนำเพื่อนนะครับแต่ถ้า
ครับครับ
คนที่มีความรู้ในเรื่องของ IT เนี่ยเขาอาจจะ มีสังคมออนไลน์อยู่แล้วเขาสามารถจะไปโพสต์ตามเมลตามอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับหรือว่าคนที่มีความรู้สูงขึ้นมาหน่อยก็คือเปิดร้านออนไลน์
ครับ ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับจริงๆก็คือ ยังไงก็ได้คือบอกข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์
ครับ
นะครับให้เขารู้ว่าIBC เนี่ยมีอะไร
ครับ
นะครับทำให้เขาประหยัดยังไงนะครับส่วนใหญ่ตอบรับดีครับ
ครับ
100%
ความรู้เรื่องของประกันภัยที่เราไปบอกกับสมาชิกไปบอกกับลูกค้านะครับที่เราไปเดินไปหาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เอามาจากไหนครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากที่ IBC Support ในเรื่องของความรู้เบื้องต้นนะครับ
ครับ support ยังไงครับ
Support ก็คือมีการเปิดอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในสำนักงานใหญ่
อ๋อ
ต่างจังหวัดส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีคู่มือนะครับในการสมัครเนี่ยเขาจะมีคู่มือในคู่มือก็จะมีความรู้เบื้องต้นนะครับเป็น
ครับ
paper นะให้สมาชิกที่
ครับ
ไม่มีความรู้เลยเนี่ยนะครับแล้วก็มาศึกษาอ่านแล้วเข้าใจเบื้องต้นว่าเขาจะต้องซื้ออย่างไร
ครับ ครับ
แล้วเขาจะได้รับส่วนลดยังไง
ครับ
เกิดเหตุต้องแจ้งที่ไหน
ครับ
นะครับก็เป็นความรู้สำหรับฉะนั้นคนที่ อยากจะซื้ออยากจะขายเนี่ยไม่ต้องกังวลใจนะครับ
ครับ
IBC เนี่ยคิดให้หมดแล้ว
สมัครสมาชิก200 นะครับอบรมเราคิดเท่าไหร่ฮะ
ครับ
อบรมฟรีครับ
อบรมฟรีอบรมฟรีนะฮะ
ฟรีตลอดชีพ
ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับอยากจะช็อปแล้วล่ะนะฮะธุรกิจนี้นะครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านอยู่บ้างตอนนี้ครับ
ครับสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจในรูปแบบของสมาชิก ประกันภัยนะครับก็เชิญสมัครสมาชิกได้โดยตรงที่บริษัทนะครับที่เบอร์โทร 02 440 1222 ครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับท่านที่กำลังมองหาธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับมีรายได้นะที่เกิดขึ้นจริงนะครับวันนี้เราได้รู้จักกับหนึ่งสมาชิกนะครับคุณชยุทธแต่ว่าในครั้งต่อๆไปนะครับเราจะเชิญสมาชิกท่านอื่นๆมาบอกเล่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันนะครับว่าเป็นสมาชิกเนี่ยไม่ยากเลยสร้างรายได้ไม่ยากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ